สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าสวน เข้าสู่เทศกาลปลูกดอกไม้แล้วค่ะทุกคน จะมาปลูกดอกไม้กันนะคะ เริ่มร้อนแล้ว ต้นไม้ดอกไม้ที่เราเพาะไว้ พรวนดินก่อนค่ะ พรวนดินก่อนนะคะ พรวนดินเสร็จแล้วเราก็จะมาปลูกกันเลยค่ะทุกคน ลงมือปลูกเลยนะคะ ก่อนปลูกเรารดน้ำก่อน รดน้ำให้เขาชุ่มก่อนเนาะ ก็ลงหลุม ปีนี้เราคาดว่าเราจะไม่ปลูกเยอะนะคะ จ้าปลูกเลย โอ้ย เลือกต้นสวยๆ ตั้งๆตรงๆ ปลูกทั้งกระถางเลยค่ะ กระถางนี้มันย่อยสลายลงดินได้นะคะ ปลูกทั้งกระถางเลยค่ะ ใส่ลงไปสวยๆงามๆนะคะ สองต้นนี่นะ ฉันใส่ลงไปสองต้นเลย เอาดึงออกมาต้น สวยงามนะคะ ดอกไม้ ไม้สวยๆงามๆนะคะ ดอกไม้ กระถางหลุด ถางหลุดเลย โอ้ยขุดหลุมลึกไปแต่ละเธอ
อ๋อเพราะมันไม่มิดนะ
ดอกไม้สวยนะคะทุกคนออกดอกมา สีสองสีสี ตอนแรกออกมาเป็นสีอะไร สีเหลืองก่อนเนาะ สีเหลืองก็กลายเป็นสีน้ำตาลนะ เข้มๆ ปลูกแล้วก็ต้องขนทิ้งทุกปีแต่ก็ชอบปลูก เพราะมันสวยงาม ผึ้งผีเสื้อก็ได้อาหารด้วย ชอบดูผีเสื้อค่ะทุกคน ผีเสื้อบิน มีแต่ตัวสวยๆนะปีที่แล้วบินมากิน ตอมอาหาร ตอมดอกไม้ ผึ้งก็เต็ม เกสรดอกไม้ โอ้ย สวยๆนะจ๊ะลูกจ๋า สวยงามสวยงามนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยตรงเลย เป็นต้นเอียงเอียง คาดว่าปีนี้จะปลูกไม่เยอะ เดี๋ยวจะ ขนทิ้งไม่ไหว เพราะว่าเราจะมีแพลนไป ประเทศไทยอยู่ปีนี้ ต้องทำความสะอาดบ้านหลายอย่าง ปลูกพอประดับ จะไม่ปลูกเยอะเหมือนทุกปี อากาศก็ยังไม่ถึงกับร้อนมาก ลมพัดเย็นๆ แต่ก็ปลูกได้แล้ว สวยงามสวยงาม ระเบียงเราก็เสร็จแล้วนะคะ มุงหลังคาแล้วเหลือแต่ ระแนงข้างกันตก กั้นให้เหมือน เหมือนที่ทำที่แล้วนะคะ กั้นระเบียงออกมา แล้วก็กั้นกันตก ก็เสร็จเก็บงาน
ปลูกก็บ้านมีน้ำ
เดี๋ยวจะไปปลูกเอง
มันไอ้นี่ไงดินมันไม่ได้ปรุงอะ
ต้นนี้มันเล็กใส่ไปเลยสองต้น เผื่อไม่รอด
ปลูก อ่ะ ฉันเป็นคนขุดหลุม
ปลูกสวยทุกปีนั่นแหละจ้า
ฉันเป็นคนขุดหลุม
ก็ปลูกสวยทุกปีแหละจ้า ดินยังชุ่มอยู่เลย ฝนตกแค่รอบเดียวเองนะคะ ดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่ เดี๋ยวปลูกเสร็จก็จะเอาน้ำมาลด หน่อย อากาศดีแล้วค่ะทุกคน เย็นๆอากาศดีดีท้องฟ้า
ไม่ตรงไม่ตรง
สวยๆ รอฝนตกฝนก็ไม่ตกสักทีนะคะ ถ่ายบรรยากาศหลังปลูกดอกไม้ให้ดูค่ะ แดดร่มลมตกเราออกมาปลูกดอกไม้กันนะคะ เสร็จแล้วดอกไม้ของเรา
ไม่ได้ฝนมันตก
รดน้ำก่อน
ที่มันล้มอ่ะ จับมากัน
บรรยากาศดีค่ะ ท้องฟ้าสวยๆ บรรยากาศดีๆ เดินปลูกดอกไม้กัน เรามีบ่อน้ำไว้สำหรับรดผักรดต้นไม้ด้วยนะคะ แต่เรารอฝนก็ฝนไม่ตกสักที เลยนะคะ น้ำมีนิดเดียวดูน้ำพุเรา บรรยากาศดีๆค่ะ พระอาทิตย์ อยู่ในก้อนเมฆ บ้านเราอยู่ติดป่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้ไปหาเห็ดตักบลูเบอรี่กันแล้ว หวังว่าปีนี้บลูเบอรี่จะเยอะ จะได้ค่าขนมกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามดูนะคะ ดอกไม้ของเราจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ต้นเล็กๆ อยู่คอยมาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย